ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมีเป็นพระนะครับผม เอ่อเป็นพระหลวงปู่บุตรดานะครับ เป็นพระหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระราชมงคลวชิราทรนะครับ วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับผมผมก็เอ่อเก็บสะสมไว้หลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้จะเอามาดูกันนะครับผม นะครับ แต่ผมพยายามจะเอาออกมาหลายๆองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเอ่อมีมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพระที่ผมเก็บสะสมไว้ไว้นะครับผม นี่นะครับ อ่า วางเดี๋ยววางซ้อนๆกันไว้ก่อน สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมหลวงปู่บุตรดานะครับท่านก็อายุได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับจะเข้าหนึ่งร้อยสิบสองแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเรื่องปีพศเกิดของท่านนะครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะครับได้ เอ่อคือมีมีเยอะมากๆนะครับเอ่อหลากหลาย หลากหลายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ หลากหลายที่หลากหลายคนนะครับ มาจากหลายๆที่เลยนะครับไม่ใช่แค่เอ่อสระแก้วอย่างเดียวนะครับซึ่งตัวกับผมเองนะครับผมอยู่ในอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ศรัทธาหลวงปู่เหมือนกันนะครับศรัทธาหลวงปู่บุตรดานะครับ อันนี้ <coughs> คือค่อนข้างเยอะนะครับผมจัดเรียงไว้ ไว้อยู่นะครับแล้วจะค่อยๆทยอยออกมาไม่รู้กี่องค์นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ที่ว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเรียกว่าเลื่อนรุ่นไหนนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่มีมีเลื่อนรู้สึกว่าจะมีสามหรือสี่รุ่นเนี่ยแหละครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่ารุ่นอะไร เอามาโชว์มา มาโชว์ให้ดูนะครับว่า นี่เต่า <coughs> นี่นะครับ ไม่รู้กี่องค์นะ <laughs> ก็อยู่รวมๆกันหลายองค์เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องจัดเรียงใหม่นะครับผมทุกคน พอดีว่า เอ่อ คือกล่องมันสีคล้ายๆกันไง แล้วผมเอาไปเก็บรวมนะครับ เอ่อ อย่างเช่นเนี่ยครับ ไปเก็บรวมรุ่นรุ่นฉลองกฐินอย่างเงี้ยครับ พวกพวกเต่าพวกเนี้ยครับ อันนี้ผมเอาไปรวมกันไงครับ เดี๋ยวผมจะต้องแยกออกนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอามาก็คือยังไม่ได้เรียงอะไรเลยนะครับ ก็เอาใส่ใส่กล่องไว้นะครับ เก็บสะสมนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ก็ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ เอ่อ นี่เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์อีก คือคือเยอะมากครับ แล้วทีนี้ผม <coughs> ผมไม่รู้ว่า ว่าอันไหน เลยหยิบงงๆหน่อยครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็เอาเอามาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือ คือว่าผมยังไม่ได้จัดเรียงนะครับ เอาเอาประมาณนี้ก่อนครับ มาดูกันองค์แรกเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ มาดูกันองค์แรกเลยนะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ผมเก็บ เก็บ เก็บไว้เอ่อหลายเดือนแล้วครับ จนลืมนะครับ เอ่อเก็บไว้ไม่ใช่หลายเดือนหรอกเออหลายวันนะเนาะ เออจนลืมนะครับ แล้วก็มี คือเก็บเก็บเก็บเช่าบูชาเก็บมาครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ย นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าเนื้ออะไรนะฮะทุกคน มองเห็นกันไหมครับนี่ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเนื้อ กระไหล่เงินนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เลขโค้ดหนึ่งสองห้านะครับ อ่า อันนี้หนึ่งสองห้านะครับกระไหล่เงินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ทุกคน จะเปิดให้ดูแบบรวดเร็วเลยนะครับ ยังไม่ได้แยกเนาะ อันนี้เบอร์สิบหกนี่อะไรนี่ มีอยู่สองอันเลย ปุ๊บ อืม อันนี้จะเป็น เนื้อกระไหล่ทองนะครับ หรือทองแดงฝาบาทเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ทุกคน ตอกเลขโค้ดเก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่ง <laughs> เพื่อนๆช่วยดูนะครับเก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ อันนี้จะลงยาสีส้มนะครับ ลงยาสีส้มนะครับผม อันนี้เอามาโชว์นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยแบ่งปันนะครับ เอามาโชว์นะครับมาโชว์ นี่ครับ ก็วางไว้ก่อน เอามาโชว์นะครับ มาต่อมาองค์ถัดมานะครับ นะครับองค์ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นลงยาสีแดงนะครับนี่ก็ไหลทองลงยาสีแดงนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับอันนี้จะเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เออไม่แน่ใจเขาเรียกว่ารุ่นไหนนะครับแต่มี ข้างหลังถ้าเกิดว่าจะเป็นอีกบล็อกหนึ่งจะข้างหลังพัดยศจะมีเป็น เหมือนเหมือนเขาเรียกว่านะครับเป็นเสาอะ แต่นี้มีแต่ใบพัดนะครับ ครับพัดมีแต่ใบพัดยศนะครับอันนี้เลขสองหกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โค้ดสองหกหนึ่งนะครับ โอเคลงยาสีแดงนี่ก็สวยนะครับ อ่า <coughs> ช่วงนี้ผมก็สะสมไว้นะครับสะสมไว้ ไว้ไว้บูชานะครับสะสมไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้กี่องค์อะสามองค์องค์ที่สามอ่ะมาดูองค์ที่สี่นะครับ ปุ๊บอ่า อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย อันนี้มีการตอกเก้ารอบนะครับ เลขแปดสิบแปดนะครับผมเลขสวยนะครับตอกเก้ารอบเลขแปดสิบแปด เอ่อหน้ากากใช่ไหมครับนี่อันนี้น่าจะเป็นหน้ากาก หน้ากากฝาบาทลงยาจีวรเหลืองนะครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็น เนื้อเอ่อเนื้ออัปปาก้าครับ อ่าณเลขแปดสิบแปดอันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ผมก็เก็บอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ให้ดูกันนะครับส่องพระเครื่องออนไลน์นะครับวันนี้ผมพามาส่องพระหลวงปู่บุตรดานะครับพระเครื่องหลวงปู่บุตรดาจังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานครนะครับผม นะครับ เป็นพระใหม่ที่ มีกระแสค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้ผมก็ เมื่อก่อนเก็บพระเก่าเดี๋ยวนี้คือหันมามาเก็บพระใหม่แล้วครับมาเพราะพระเก่าค่อนข้างหายากแล้วนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นคล้ายๆเนื้อองค์ตะกี้หรือเปล่าครับอ่าเนื้ออัปปาก้าครับหน้ากากฝาบาท ต่อโค้ด เลขเก้านะครับรอบนะครับ แล้วก็มีเลขห้าอ่าเก้าสิบห้านะครับผม อ่าหลวงปู่บุตรดานะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นะครับอันนี้ผมก็เก็บเข้าลังนะครับ อันนี้ก็เก็บเข้าลังนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ โอเคองค์ถัดมา เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวนะครับ ก็จะพยายาม อ่า โอ้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินลายธงชาตินะครับผมทุกคน อ่า อันนี้ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ เนื้อเงินลายธงชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวถ้าเนื้อเงินอ่าใช่ครับ เห็นไหมครับสังเกตข้างหลังนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับมองเห็นกันไหมครับ ข้างหลังนี่นะครับจะเขียนมีโค้ดว่าเงินนะครับแล้วก็เลขโค้ดสี่สิบห้านะครับ เห็นไหมครับเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยา ลงยาลายธงชาตินะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับผม โอเคถัดมานะครับ ถัดมาถัดมาอันนี้เดี๋ยว ค่อยถ่ายรูป เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเป็นรูปหน้าปกนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกิดมีกรณีไว้ศึกษานะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับ ผมอัดคลิปโชว์เป็นวิทยาทานนะครับแต่คือตอนนี้ยังไม่มีพระที่ทำเลียนแบบนะครับเนื่องจากเป็นพระใหม่อยู่นะครับ <coughs> ผมก็เลย ยังไม่ไม่สามารถเอ่อ สอนวิธีการดูได้นะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เรียนรู้เหมือนกันผมก็เพิ่ง เพิ่ง เก็บสะสมครับแล้วก็เพิ่งจะ เพิ่งจะเพิ่งจะเข้ามาศึกษาใหม่ๆเหมือนกันนะครับ มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับผมองค์ถัดมานะครับ อันนี้โอ้อันนี้เป็น เนื้อทองแดงเลยทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับหน้ากาก หน้ากากฝาบาทนะครับ หน้ากากทองฝาบาทนะครับ อ่าจริงๆแล้วถ้าจะดูรายการที่เท่าไหร่ต้องต้องดูข้างหลังนะครับผมเราไปดูจากใบรายการนะครับเห็นไหมครับ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง เนี่ยครับเอาตรงเนี้ยครับไปดูจากใบรายการนะครับซึ่งผมใบรายการผมอยู่ในโทรศัพท์ครับตอนนี้โทรศัพท์ผมก็เอามาถ่ายคลิปวิดีโอนี่ครับเพื่ออัด ให้ทุกท่านได้ดูอยู่นะครับ เลขโค้ดนะครับอันนี้สามสามห้านะครับ ก็เลขโค้ดนี้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับต่อมาก็ องค์ถัดไปเลย ปึ๊บ อันนี้มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับทุกคน หมายเลขหนึ่งหกห้านะครับเนื้อซาตินนะครับผม อ่า ผมจริงๆแล้วผมชอบเนื้อแบบนี้มากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ คูเหรียญนี้สวยมากๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ รายการเหรียญ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับ โอเคเราก็ไปองค์ถัดไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ส่องพระกันไปเพลินๆนะครับผม ปิดไม่ได้อีก อ่า ถัดมาองค์นี้นะครับ เปิดปุ๊บ อ่าอันนี้ก็เป็นเนื้อ อ่า เนื้อทองฝาบาทนะครับ หน้ากาก หน้ากากหรือว่าชุบนาคผมไม่แน่ใจนะ <laughs> อันนี้จะต้องไปดูเอาเอาตามเนี่ยครับแล้วก็ ลงจีวรเหลืองนะครับ จีวรส้มครับ นี่นะครับ เลขโค้ดก็ หมายเลขอะไรเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็เลขสวยเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นทอง ทองทิพย์หรือเนื้อทองฝาบาททองทิพย์ป่ะมั้งครับน่าจะเนื้อทองทิพย์ป่ะครับ หรือก็ไหลทองเนี่ยครับ โอเคไม่เป็นไรองค์ถัดไปเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นพระที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ อ่า องค์นี้นะครับ อ่าองค์นี้จะเป็น จะเป็นลงยานะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับผม เห็นไหมครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับลงยาน้ำเงินนะครับ จีวรเหลืองนะครับ อันนี้เลขอะไรครับนี่นะ เลขสามสิบเก้าหรือเปล่าครับเพื่อนๆน่าจะสามสิบเก้านะครับเลขโค้ดครับ อ่าสามสิบเก้าครับเนื้อทองแดงนะครับลงยา นี่นะครับ เนื้อทองแดงลงยานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูองค์ถัดมานะครับ องค์ถัดมา องค์ถัดมานะครับจะเป็น เนื้ออะไรมาดูกันปุ๊บ อ่าอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับ <laughs> ตอนแรกๆผมชอบมากเลยนะครับเนื้อทองแดงซาตินอันนี้เป็นความชื่นชอบส่วนตัวนะครับเพราะว่าคือเนื้อทองแดงซาตินเนี่ยนะครับที่ผมชอบด้วยเหตุผล หนึ่งเลยนะครับ อ่าเนื้อเนี่ยครับพวกเส้นพวก อะไรของของพิมพ์หลวงปู่ครับคือค่อนข้างคมชัดเจนนะครับ ซึ่งไม่มีการลงยามาปิดมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คือค่อนข้างดูง่ายนะครับดู ดูแล้วชอบนะครับผมเนื้อทองแดงซาตินนะครับ อ่ นี่ครับก็เป็นใบรายการตามนี้เลยนะครับ ส่วนหมายเลขโค้ดก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับหนึ่งหนึ่งห้าห้าห้านะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวองค์ถัดมานะครับ องค์ถัดมา องค์ถัดมานะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เนื้อเนื้อทองแดงมันปูนะครับน่าจะเป็นเนื้อทองแดงมันปู หน้ากากก็ฝาบาทครับ หน้ากากทองฝาบาทลงยาจีวรเหลืองครับ หมายเลขสองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์หรือสองสี่หนึ่งวะเนี่ย อ่าน่าจะสองสี่ศูนย์เนอะหรือสองสี่หนึ่งไม่แน่ใจเนาะช่างมันไม่เป็นไร เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า องค์ถัดมาเลยครับไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ผมจะพยายาม อ่า รีบเร่งให้ดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทองแดงผิวไฟหน้ากากฝาบาทนะครับ หมายเลขโค้ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ <coughs> นี่นะครับข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปองค์ถัดไปเลยครับผมทุกคน โอ้โห นี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรออกสีลุงลุง <laughs> เนื้อทองแดงลุงหรือเปล่านะครับ หนึ่งเก้าห้านะครับอันนี้ก็เป็นหน้ากากฝาบาทส่วนใหญ่รุ่นนี้ผมจะเจอหน้ากากฝาบาทเยอะนะครับผม รุ่นเรือนเนี่ยครับแล้วก็ลงยาก็ค่อนข้างสวยนะครับก็ถือว่า เอ่อใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็ ก็ชื่นชอบก็เก็บไว้หลายองค์เหมือนกันครับ ปิด ปิดกล่องไม่ได้ครับทุกคน สักครู่นะครับ โอเคอ๋อคือจริงๆแล้ว ผมก็ อ่าปิดพระผิดประเภทเนาะเออก็เลยตะกี้ปิดไม่ได้ครับ นะครับมาดูต่อเลยนะครับ ว้าวอันนี้เนื้ออะไรนี่ <coughs> อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติหรือเปล่า นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติ อ่าใช่ครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติ หมายเลขสามสิบแปดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆหมายเลขสามสิบแปดนะครับนี่จะเขียนคำว่าเงินนะครับ โอเค เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับเนื้อเงินลงยาลายธงชาติเอ่อผมเก็บมาไว้อันนี้สองเหรียญละ <coughs> นะถัดมา อันนี้เนื้อกระไหลทองนะครับ เนื้อกระไหลทองเอ่อ ลงยาดำนะครับ อันนี้จะเป็นลงยาสีดำเลยนะครับ นี่ลงยาสีดำก็ประมาณนี้นะครับ ลงยาสีดำ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปดีๆมา ลงอีกนะครับมีพระหลายรุ่นนะครับที่ผมยังไม่ได้ลงเลยของหลวงปู่บุตรดานะครับถ้าพี่ๆท่านใดอยากดู เนื้ออะไรนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเปิดแสดงความคิดเห็นนะครับให้พี่ๆทุกคนได้ได้ร่วมเข้ามาได้ดูรับดูและรับฟังรับชมนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับก็กรุณา ใช้ คำพูดด้วยความสุภาพนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าหลายๆท่านได้เข้ามาดูเป็นเกรงว่าจะไม่ดีนะครับเราเป็นช่องส่องพระเครื่องออนไลน์นะครับ สองห้าสองนะครับนี่ครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเหรียญที่ผมชอบนะครับเนี่ยโอ้โหสวยมากๆเลยครับคมชัดครับ เนี่ยนะครับ อ่า ดูแล้วแบบคลาสสิกดีนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ อ่าอันนี้เนื้ออะไรเอ่ย น่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินหรือเปล่าครับทุกคน นะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ อ่าหมายเลขสองสี่ศูนย์นะครับเนื้อกระไหลเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับ โอเค <coughs> เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วปุ๊บปุ๊บ โอ้โหอันนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงลงยาลายธงชาตินะครับพอดีผมไปเคยอ่านใบรายการนะครับแล้วเดี๋ยวผมแล้วผมจำได้นะครับ ผมอ่านใบรายการแล้วผมจำได้ว่าเหรียญรุ่นเนี่ยครับอ่าเนื้อทองแดงลงยาลายธงชาติเนี่ยครับ เขาสร้างลังละสองเหรียญนะครับให้ลังละสองเหรียญนะครับผม ครับ โอเคไปเลยอีกถัดมา ปึ๊บอ่า อันนี้ลงยาสีแดงนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ปึ๊บ อ่าเป็นไง คือซาตินผมจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมชอบนะครับ นี่ทองแดงซาตินนะครับโอเค แล้วก็มาอีกนะครับมาอีกเลยอ่าอันนี้เนื้อกระไหลเงินนะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็มานี่อีก โอ้โหลงยาสีเขียวนะครับอันนี้ ลงยาสีเขียวเนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ โอเค แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นเลข อ่า ตอกเก้ารอบนะครับ โอเค ไป เลขเก้าตอกเก้าตอกรอบนะครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็ลงยาสีน้ำเงินนะครับ มา อืม อันนี้ลงยาดำครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆทุกคนยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเรื่องราวดีๆมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ อี พี หน้าพี่ๆท่านใดอยากดูพระเหรียญ หรือเป็นพระรุ่นไหนของหลวงปู่บุตรดานะครับ ถ้าหากว่าผมมีผมจะเอานำมานำเสนอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้พี่ๆทุกคนได้ได้ดูรับดูรับชมรับฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องดีๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ